นั่นไม่ก็
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าครับเป็นคลิป2ของคุณพ่อเราเด้อพี่น้องครับบัดนี้คุณพ่อคุณตาเอื้นไปทั่วแล้วพี่น้องมันลิ้นพันกันจากมาเบิ่งทายาทของลูกของเจ้าตาเพชรแล้ววันนี้แล้วว่ามาเปิดควายแม่สาวให้แน่วะนะพี่น้องเปิดราคาควายแม่สาวให้ก็จะเป็นเนี่ยครับแม่สาวรุ่นอายุจากปีเนี่ยตา
<laughs> นี่ อันนี้ก็หัวก็ซื้อมาจักสิเป็นจักปีประมาณปีกว่า
โอ้ ปีกว่าๆนี่แหละเนาะ
เข้าสองนี่แหละเนาะ
โอ้แต่ว่าความสูงก็มาตรฐานเด้เนาะเพิ่นมีเราบ่ตามาขึ้นหน้าตาแต้มแก้มจ้ำงามแท้นี่
เดี๋ยวเบิ่ง จักเรามาจังใดเนาะซื้อเพิ่นมาเนาะ
โอ้ไป
มันสิ
ซื้อไหนห้อยมาติ
เรามาจังใดก็บ่ฮู้จัก
ครับ
ผ่านนายห้อยมา
ครับเบิ่งพี่น้องดูกว่าความสูงก็บ่ได้วัดมันบ่
ว่าบ่ได้วัดคือกันความสูง
พี่น้อง <laughs> ของมันลอยแล้วหน้าจอเต็มเบิด
<laughs>
หันไทยมาเบิ่งดูแต่จุงมันได้บ่เจ้าจุงไปพุ่นเดี๋ยวให้หันไทยเพิ่นเบิ่งนึกไว้แม่สาว โอ้พี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์ดีถึงตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาใหญ่เบิดเลยครับพวกหางกะยาว
ใช่เลย
แต่ว่าเพิ่นได้บอกว่าตาว่าเราใดนี่
ตัวนี้บ่ได้บอกว่าแต่ตัวนั้นตัวนี้เพิ่นก็ซื้อมากันซั่น
บ่ได้บอกเลย ซื้อมาคือกัน
แต่ตัวนั้นมันควายอันลูกคอกเพิ่นเลยว่าเราเพชรอุดรนั่น
ที่เปิดสองตัวเลยติมื้อนี้
ครับเปิดทั้งสองตัวเลยเนี่ย
โอ้เอาตัวนี้ความสูงก็บ่ได้วัดพี่น้องเป็นแม่สาวอายุเราก็บ่รู้คือกันแล้วพี่น้อง <laughs> เอาตัวนี้ที่เปิดหลายปานใดตาตัวเนี่ย
อ้าวมัน ว่าสิเปิดทั้งคู่ ว่า90ว่า19
19นี่คือ190,000
ครับ
แพ็คคู่
เอาคู่เลย
เดียวว่าเปิดติดเดียวอ่ะ
เปิดคู่เลย
เปิดคู่เลย
แต่เปิดเดียวก็ยังบ่ทันหูจักย่านขาดทุน
ย่านขาดทุนเอาเป็นแพ็คคู่เลย
ครับ
เอาเป็นแพ็คคู่กับตัวแรกไปแล้วตัวที่สองนี่ตาบนเนี่ย มันให้วะเนี่ยเข้าไปได้วะเนี่ย
มันอยากตื่นอยากย่านคนแล้วคนต่างกินมันบ่ให้เข้าใกล้ตัวนั้น
โอ้ยเข้าไปแล้วมันที่คุ้มผมอ่ะ จูงคอมันมาท่านน่ะ
นะพี่
โอ้ตัวนั้นใหญ่ก็ตัวนี้ติตานั่นน่ะ
คือสิมีแน่ก็
จูงมาพี่ ตัวนั้นเนี่ยรู้อายุบ่ครับนั่นน่ะ
ยังบ่ฮู้กันมันก็สิ
เจ้าน่าจะมีอายุก็ตัวนี้บ่
2 ปีกว่าอยู่เด้ล่ะตัวนี้
2 ปีกว่าทันได้ทับบ่ครับตัวนั้น
ยังมันทับเฉียวหัวก็ล้นน่ะ
ของก็ล้น
เฉียวล้นเนาะ
โอ้เขียวว่อง
เฉียวว่อง
ควายเขียวว่องติ อันนี้ได้มีเราบ่ครับคือหน้าตาดีจิ้มลิ้มแต่ตา
นี่แหละ ตัวนี้เราเพชรอุดรครับเนี่ย
พ่อเพชรอุดร
พวกน่ะอัตลักษณ์ชัดเจน
ชัดเจนหมดเลยพี่น้องแม่เด้แม่พื้นบ้านบ่
พวกน่ะขาชันพาน แม่กับแม่แบบบ้านๆแหละ
แต่ว่างามเนาะ
เป็นแม่มันจะเป็นควายตัวดอน
ตัวแม่ดอน
ควายเพียกควายเพียกควายดอน
ครับ ตาจูงให้เพิ่นลายยาวด้วยผมเข้าบ่ได้คอกมันแคบมันที่คุ้มผมว่ายาวๆนี่พี่น้องควายเราบ่ครับ
นะ หันโค้งดูละ โค้ง โค้งดู
ว่าบุ้ยเบิ่งดูครับยาวขนาดเลย เราก็ซื้อมาคือกันเราบ่รู้ประวัติแม่พี่น้องแต่ว่ารูปร่างหน้าตาดีขนาดเลยครับแข้งขาดีเปิดเลย
อัตลักษณ์
มีเรามีคออยู่แต่ว่าบ่มีใบแม่นบ่ตา
ชัดเจนหมด ครับ
บ่มีใบมีหยังดอกครับเบิ่ง
มันโดนลายมันเปียหมดสั้นหดน้ำเปียหมดสั้นใบวัด
เบิ่งรูปร่างเอารถเนี่ยครับเป็น
ซื้อมากัน
ความสูงก็บ่ได้วัดจากเทีย
ครับ
แต่ว่าเป็นแม่สาวแพ็คคู่ทั้งสองเนาะ
ครับ
เราเปิดราคาไว้19หรือว่า190,000 บาทต่อรองกันได้อยู่ด้วยเนาะตาเนาะ
ไว้ท้ายไปด้วยแหละ ก็บอกกันแน่ได้เล็กน้อย
กันเนี่ยถือใจแล้ว
สิบ่ได้หลาย
ครับ ต่อรองกันได้หักค่าน้ำมันครับลดหย่อนกันได้อยู่
เนี่ยเมืองไทยเด้อ
เล็กๆน้อยๆพวกพี่น้องมึงดู คอกเราแคบเลยพี่น้องแล้วว่ามันเป็นตื้นๆผมเลยพอเข้าไป ผมก็เลยถ่ายไกลๆพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่ง ผู้ใดสนใจกะ
นี่ล่ะผู้ใดสนใจก็มา
ครับ ตามเบอร์โทรนะครับเด้อเบอร์โทรในคลิปนี่ล่ะพี่น้องโทรมาเว้ากันกับเราเป็นแพ็คคู่ครับ
โทรมาเลย
ควายสาวน้อยแพ็คคู่ครับพร้อมผสมพันธุ์เราด้วยเนาะตาเบิ่ง
ครับมันพร้อมแล้วเนี่ยตอนนั้น
ตัวนี้ใหญ่แล้วแม่พี่น้อง2 ปีกว่าแล้วล่ะนี่
มันเป็นสาวพอทับแล้ว
ครับตัวนี้ก็เลี้ยงจากน้อย
แต่ตัวนี้ก็ที่ผู้ละตกหนาแรงอีกผู้ละ
ครับ เดี๋ยวคิดเบิ่งสภาพเราสิมีเรามีก่อทั้งสองตัวแล้วครับเพราะว่าควายเรามันอันควายพื้นบ้านอายุปีกว่าบ่สูงซ้ำนี่หรอกพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย ถือว่าเป็นควายมีระดับมีนั่นอยู่เนาะมีเรามีก่อเนาะตาเนาะ
ควายก็สิมีพ่อมีแม่มาเฮายังบ่จักซื่อน่ะ
ครับเพราะว่ามันตกทอดหลายมือเนาะ
มันก็สิมีแน่อยู่น่ะ
เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรในคลิปเด้อพี่น้องต่อรองกันเอาครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ